สวัสดีครับ พบกับผมแล้วกับเกม Minecraft นะครับเริ่ม Let's Play Minecraft นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งก็ เราได้สร้างบ้านทำอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเช้าอะไรอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยว พรุ่งนี้คือวันอังคารนะครับสำหรับผมนะ คือเสร็จแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเริ่มอาจจะเริ่มลง ยู เอส ซี เลยก็ได้ คือ Ultra Hardcore นะฮะ มันจะพิเศษกว่าปกติก็คือ National Legend จะเป็น False นะครับ มันเลยทำให้เล่นยากขึ้นนั่นเอง กินแอปเปิลแป๊บ นะครับ พอเป็นอย่างนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เออ แล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นการ พี วี พี ของ player ครับ แต่ มันไม่ใช่เหมือน มันจะไม่เหมือนปกติครับ ก็แค่นั้นแหละ แต่มันก็ทำให้เราฝึกแบบ เออ ทุก เราต้องระวังทุกก้าวนะ เหมือนตอนเราเราเล่น Minecraft เนี่ย เราก็พยายามอย่าเสียเลือดเยอะ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นแล้วก็เอามาลงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้วิธีทำให้มันไม่แหลกแล้ว ผมก็ตอนนี้มันก็ไม่แหลกเช่นเดิมนะฮะ มันก็คงไม่แหลกอะนะ ผมขอแหละอย่าแหลกเถอะ เช้าเร็วๆดิ ไม่มีอะไรทำ อ่า เย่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 อ่ะเย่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 ไม่รู้จะทำอะไรนะ ช่วงนี้ว่าง ลงคลิปบ่อยนะครับ ไม่มีอะไรทำว่าง เปิดดิ ดีมาก อ้าว เรามีแท่งเหล็กนะฮะ เก็บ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  ครับ เดี๋ยวเราก็จะมีแผนในการทำฟาร์มต้นไม้อะไรด้วยนะ ก็เดี๋ยวค่อยทำ ไม้อาเคเซียเหรอ เหมือนผมได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้นะ อยู่ด้านนอก เฮ้ย เข้าไปเล่นกับพวกมันดีไหมเนี่ย เฮ้ย สนุกดีนะ ดาบเราไม่งั้นเราก็ทำดาบฟรีนะเนี่ย งั้นเราจะทำอย่างนี้นะครับ วิธีการป้องกันแบบ กำ วิธีการป้องกันแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเราอยากเล่นกับซอมบี้นะครับ ก็คือเฉพาะซอมบี้นะครับ เราจะเปิดประตูอะ แล้วก็รอมอนเย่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  มอนมาเดินมาใช่ มันจะมาติดตรงนี้ มันจะมาติดตรงนี้ใช่ปะ แล้วเราก็ตีมันอย่างสนุกสนานนะ จบ สบายเลยฮะ อย่างนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ อย่างนี้ผมก็เดินลงมายืนรออยู่ด้านล่างก็แบบ เออ สบายสบายชิวๆ ก็เดี๋ยวกะจะโหลดแมปอะไรมานั่งเล่นบ้างนะฮะ ก็คือเล่นเล่นเพลงอย่างเดียวมันก็น่าเบื่ออยู่นะ เดี๋ยวไปโหลดแมปอะไรมาเล่นแล้วกัน เฮ้ย เราออกไปโยซอมบี้เล่นเดี๋ยว อ้าวสวัสดีบี้ ไม่มี เย้ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่มีว่ะ เฮ้ย ไม่มีจริงอะ เฮ้ย ไม่ขำอะนะ หลอนแล้วเนี่ย เสียงซอมบี้มาจากไหนวะ ช่างมัน โอเคครับ วันนี้ก็แค่แบบเออ เข้ามาทักทายอะไรกันแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอให้ถึงเช้าก็รอไป นั่งรอ ยืนรอ เอ้ย เออ แล้วจะยืนรอเฉยๆได้ไหมวะ ลงไปขุดหินดีกว่า ลงไปด้านล่างต่อเดี๋ยว กำ โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะถึงถึงอ่ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะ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  อ่ะเราไม่รอแล้ว เฮ้ยไม่แหลกเลย รอบนี้ลื่นว่ะชอบ อ่ะเราลงกันนะไม่สนใจละเช้ามืดอะไร เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนห้าร้อยห้าสิบสี่ห้าสามสองเอ็ดห้าสิบ สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่สามสองสี่เอ็ดสี่สิบ สามเก้า สามแปด ไอ้ยะ วายสามสิบแปดนะครับเราได้พบกับ ชิปสวยแล้วไง ไม่เอาท้อไปด้วยกะขุดลงเล่นๆนะเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำอยู่นะเมื่อกี้นี้ก็รู้เลย ลงโหรอบนี้ถือว่าโชคดีนะครับคือ เจอแร่อะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าดี ก็นะครับก็ เดี๋ยวเช้าออกไปข้างนอกยังไม่เช้าอีกมั้ง เฮ้ยยังไม่เช้าอีกอะดูเร็วหน่อย นะครับก็เดี๋ยว เสียงไม่พึงประสงค์ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน จึ๊บ อยากกระตอมไม่อ่อน ไม่ใครไม่ต้องไปสนใจพวกเสียงซอมบี้นะแม่งมันไม่สนใจอะไรหรอก ถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเรานะมันไม่มันเป็นกฎของมันนะ แล้วเราก็ไม่ได้ใครอะไรพวกนี้ด้วย กดชีพดูก่อนเลย เตรียมบู๊เลยอะเนี่ย เฮ้ยชัว ไม่ใช่ creeper ลอยตามน้ำมานะรู้เรื่องอะ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน โอเคตรงนั้นเดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้กันก่อนนะครับ ไอ้ยะ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน อ่าเราเจอเหล็กนะครับ ลาวานะครับ ครับขอตัดคลิป